สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งในยามเช้านะคะ เช้านี้ก็อากาศดีนะคะ เมื่อวานกลับจากภูเก็ตไปดูน้ำพุที่เขาขาย ก็ได้ราคามาแล้วล่ะค่ะ เช้านี้เราจะพูดคุยเรื่อง <coughs> ข้อคิดนะคะ ข้อคิดในวันนี้ก็คือ คนเรานี่นะคะ ถ้าถือยศถือศักดิ์มากเกินไป มันก็จะทำให้ขาดความสุขได้นะคะ หนูๆน้องๆลูกหลานทั้งหลาย อย่าเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ถือศักดิ์ถือตัวจนเกินไป มันอาจจะหมดหน้าที่ หรือมันอาจจะหมดบารมี หรือมันอาจจะหมดบุญหมดวาสนานะคะ ลูกหลาน เอออะไรกันนักกันหนาถือยศถือศักดิ์นะ ยศศักดิ์น่ะ เราทำความดีประดับดีกว่า ประดับชีวิตตัวเราเองนะลูกหลาน เราอย่าไปเจ้ายศเจ้าอย่าง หมดเวลาหมดบารมี หมดอำนาจ หมดวาสนาแล้วน่ะ ไก่กาหมาหมู่มันก็จะเห่าเอา นะลูกหลานเอ้ย วันนี้หน้าผาสวยนะคะ <laughs> บ้านเรามีหน้าผานะคะ ท่านผู้ชม นะคะ สวยมองไกลๆก็สวย ถ้ามองมาจากเนินของโรงเรียนสตรีพังงาก็จะเห็นภูเขานี้ในด้านข้างมีลักษณะเป็นแหลมเอ่อ เอ่อยื่นออกมานิดนึงนะคะ ก็ดูสวยไปอีกแบบ แต่เนื่องจากบ้านของเราเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้าเลย ก็จะทำให้หน้าผานี่ดูกว้างนะคะ ข้อคิดในวันนี้ก็คือ อย่าทำตัวเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างมาก มันจะเกิดความทุกข์ได้นะคะ ทำตัวธรรมดาในความธรรมดานั้น เราเพิ่มพูนความดีให้กับตัวเอง ความดีเหล่านั้นมันจะบันดาลบารมีความศรัทธา แถมได้บุญได้วาสนาประดับตัวนะคะ อย่าเจ้ายศเจ้าอย่างถืออะไรต่อถืออะไรมากมายนะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้ เรื่องเล็กก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็ยิ่งทำให้เลอะเทอะบานปลาย ผลสุดท้ายก็หาความสุขไม่ได้นะคะ นี่ก็คือข้อคิดในวันนี้ในยามเช้านะคะ ที่คนแก่ในหุบเขาจะให้กับลูกหลานนะคะ คนเราอย่า อย่าเจ้ายศเจ้าอย่างมากเกินไปนะคะ ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้นะคะ แม้แต่สายสะพายที่คล้องบ่าก็ยังต้องถอดเก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้ให้ลูกหลานดูเป็นที่ชื่นชม ถ้ามีความดีมีความ สร้างความดีประดับชื่อประดับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตำแหน่งไหนๆ เราอย่าหลงตัวเอง ว่าเราโตเราใหญ่สักวันหนึ่งตำแหน่งอาจจะหลุดพ้น แล้วก็นกไก่กามันก็จะร้องเจ๊ยกยักเจ๊ยกยักเจ๊ยกยักเปรียบเสมือนคำนินทาของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ ยิ่งคนมีความรู้ด้วยแล้วนะคะ ยิ่งต้องสุขุมไม่ใช่เจ้าอารมณ์นะคะ การที่เจ้าอารมณ์ไม่เยือกเย็นไม่สุขุมนั่นแหละบ่อเกิดแห่งความชิบหายในหน้าที่การงานนะลูกหลานเอ้ย ข้อคิดในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รบกวนเวลาท่านผู้ชมไม่มากไม่มาย ให้ดูหน้าผาอีกครั้งค่ะ โอ้ ใครโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ้างคะ ลูกหลานทั้งหลาย โอ้ สวยนะคะ เฟื่องฟ้าชมพูอมขาว วันนี้เช้านี้ตลอดวันตลอดปีนะคะ ตลอดชีวิตขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย อย่าได้เจอความทุกข์ทรมาน ทั้งจิตใจและร่างกาย ผู้ใดเจ็บป่วยจิตใจร่างกาย เจ็บป่วยจิตใจ ขอให้หายเป็นปกตินะคะ ด้วยความดีด้วยความถูกต้องให้ได้กำลังใจจากกัลยาณมิตรที่มีความคิดที่สะอาดจิตใจบริสุทธิ์ดุจน้ำค้างชั้นดาวดึงส์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ